วันที่เราเดินออกมา แล้วเราให้สัมภาษณ์สื่อเราไม่ได้ปกป้องเขาเท่าที่ควรนิดนึงแล้วแบบถ้ามีโอกาสผมก็จะแบบ อยากขอโทษแค่นั้นเอง
นั่นแหละแท็ก
ไม่ได้โทษเขาเลย ไม่มีอะไรอคติเขาเลย ไม่ได้ว่าอะไรเลย จริง ๆ
ร่วมงานกับแฟนเก่านี่ดีเลย คือคนไม่เคยเจอกัน10 ปีอะหอมไม่ได้เลิกกันดีไงคะ เหมือนใครเอาหมาพิทบู2ตัวอยู่ในถังอะแล้ว1 2 3เปิดมาแล้วเรากัดกันอะ มันไม่ดีเลย แล้วเราจะแบบคุยกันได้เหมือนเดิมไหมอย่างเงี้ยค่ะบนเวทีคือการเจอกันครั้งแรกจริงหอมนั่งแล้วเขาเดินลงบันไดตอนเปิดตัวค่ะ หอมอะรู้จักนิสัยเขาอย่างหนึ่งว่าเขาเป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว เรารู้ว่าไอ้วันที่เราทะเลาะกันอะตีกันอะตีจนตับแล้วนิสัยเราเหมือนกันอย่างหนึ่งคือ เราโกรธง่ายหายเร็วหอมว่าเขาอะเป็นสุภาพบุรุษพอที่จะไม่ได้จดจำอะไร แล้วเรารู้สึกว่าเราสามารถเปิดใจพูดคุยกับคนนี้ได้มากที่สุด รู้สึกว่าสบายใจที่จะร่วมงานกัน จริงๆอะหอมเป็นคนเขียนสคริปต์รันเองว่าจะอะไรบ้างนะคะ แต่ตอนนั้นอะสมองมัน พอมาปุ๊บมันลืมไปหมดเลยค่ะว่าอะไรเรียงร้อยอะไรยังไง แล้วก็ จริง ๆ แล้วไอ้คำขอโทษหอมเตรียมไว้อยู่แล้ว แต่ว่า เรากะว่าพิธีกรจะถามเราก่อนให้เราพูดเราก็จะไม่ร้องหรอก แต่บังเอิญคุณมดดำเนี่ย เขาดันเอาสคริปต์นี้ขึ้นมาก่อน แล้วเขาก็ ถามไปทางแท็กก่อน แล้วแท็กพูดอ่ะ แล้วเราแบบเขาพูดดีจังเลยอ่ะ มันทัดใจอ่ะ มันทัดใจอ่ะ เราเป็นคนที่แบบขี้ซึ้งง่ายอ่ะ มันก็เลยเหมือนพอเขาพูดอ่ะมันบิ้วเรา ก็เลยพอถึงตาที่เราพูดอ่ะ มันก็เลย นิดนึงแต่บอกตัวเองว่า อย่าร้องนะ มันอายเขานะ มันการร้องไห้ ต่อหน้าสื่ออะไรแบบนี้มันพอเถอะอะไรเงี้ย แต่มันกั้นสุดๆแล้วค่ะจริงๆหอมว่าการมาเจอกันมันสบายใจขึ้นค่ะ เพราะแต่ก่อนเราจะร่วมงานกันอย่างเงี้ย พอมีรายชื่อเห็นรายชื่อกันเราก็จะเลี่ยงกันแล้ว เป็นเพื่อนได้กับแฟนเก่าได้
ทุกคนหรือเปล่า ทุกคนเลยไหม
ข้ามคำถามนี้ไป
ที่เขาบอกว่าร่วมงานแฟนเก่าจะปัง
ข้าม
เรียงมาเลยนะเรียงมาเลย
หรือว่าเราเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้แต่ไม่ทุกคนขอเว้นวรรคไว้
ข้ามเอาเป็นว่าเราเป็นเพื่อนกับแท็กได้นะตอนนี้ คือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าวันนี้จะมาอัดรายการกัน หอมก็เลยถ่ายรูปคู่ไว้เป็นที่ระลึก ว่าโอเคนะงานมันเสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็ถ่ายให้ทุกคนได้ดูค่ะ ไม่ได้มีอะไรมาก อยากให้เป็นตัวอย่างสำหรับใครที่กำลังโกรธใครสักคนหนึ่งอยู่ ไอการโกรธเราอาจจะเก็บเขาไว้ในใจว่าแบบ มันคาใจมันเป็นเรื่องกวนใจเรา มันไม่ได้ปลดล็อกสักทีอะไรเงี้ย ก็อาจจะเอาหอมเป็นตัวอย่างก็ได้ค่ะ หอมว่าพอถึงเวลาวันหนึ่งที่เราโตขึ้นอ่ะคำขอโทษอ่ะมันพูดไม่ยากเลย เรารู้สึกว่าเรามีกัลยาณมิตรดีกว่ามีศัตรูค่ะ
เขามีแซวเราสวยขึ้นไหมครับ
ไม่ค่ะ <laughs>
อ๋อ